สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ 3 เมษายน 2024 กันอีกครั้งนะครับ ข่าวดี มวลมนุษย์มีชัยชนะอยู่เหนือความตาย 2024 ปีมาแล้ว แค่เชื่อเท่านั้น ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 55 ถึง 57 ได้บอกว่า โอมัจจุราชเอ๋ย ชัยชนะของเจ้าอยู่ที่ไหน ว่าไง ความตายเอ๋ย เหล็กในของเจ้าอยู่ที่ไหน เหล็กในของความตายนั้นคือบาป และฤทธิ์ของบาปคือธรรมบัญญัติ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงประทานชัยชนะแก่เราทั้งหลาย โดยพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา จากการที่พระเยซูเอาชนะความบาปและความตาย และทำลายล้างอำนาจของมารซาตานจนหมดสิ้น ผลก็คือ บรรดามวลมนุษยชาติเป็นฝ่ายชนะด้วย พระเยซูคริสต์ได้ชื่อว่าเป็นผู้พิชิต เอาชนะความบาปและความตาย โดยพระองค์ทรงเสียสละ ยอมแบกรับความทนทุกข์ทรมานไว้ที่พระองค์ ด้วยการถูกตรึงไว้บนกางเขน แต่พวกเราบรรดามนุษย์ทั้งหลาย ได้รับชัยชนะนี้มาด้วย โดยไม่ต้องทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว พระคัมภีร์จึงบอกว่าพวกเราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงเรียกวันนี้วันอีสเตอร์ ว่าเป็นวันประกาศชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดแห่งประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ 2024 ปีมาแล้ว และนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นในโลกวิญญาณที่ได้ทำให้หน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์บนโลกใบนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง มนุษยชาติได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคพันธสัญญาใหม่ ยุคพระคุณ ยุคนิรโทษกรรม เป็นอิสระจากการเป็นทาสของความบาปและความตาย ยุคอพยพกลับบ้านสู่อ้อมกอดของพ่อแห่งฟ้าสวรรค์ ยุคพักผ่อน หายเหนื่อย และเป็นสุข ชีวิตเต็มไปด้วยความหวังที่มั่นใจแน่นอน ด้วยการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ภายใน เป็นพยานยืนยัน มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์รับชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้านี้ได้ เพียงแค่เชื่อในข่าวดีนี้ และเปิดใจรับเอาเท่านั้น พระเจ้าอวยพรครับ